สวัสดีครับ Crypto Senpai นะครับ อยู่กับเกม WOTV FFBE เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องค่า Affinity นะครับ หรือเรียกว่าค่าความสนิทสนม ชิดเชื้อกันของตัวละครแต่ละตัวนะ แล้วก็จะมาพูดถึงในส่วนของค่านี้คืออะไร เพิ่มเลเวลได้ยังไง มีผลประโยชน์ยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆ ในการที่จะเอาไปใช้เวลาที่เราเล่น PVP หรือไปด่านอีเวนท์ที่มันโหดๆด่าน EX ที่มันยากๆพวกอะไรอะฟังก์ชันใหม่ๆในเกมในอนาคตนะครับผมหอคอยนู่นนี่นั่นนะที่ global เรายังไม่มา ค่าความสนิทสนมของตัวละครถูกไหมเราดูได้ยังไงเราไปที่หน้าตัวละครนะครับผมกดไปที่ Status Detail Stat Detail นะครับ แล้วก็ไปหนีปุ่ม Affinity อยู่ขวาบนตรงนี้ เรากดไปเลย มันก็จะบอกว่าป้า mediana ของเราเนี่ยมีค่าความสนิท ขอเรียกสั้นๆว่าค่าความสนิทนะ อยู่กับตัวละครอะไรบ้าง และแต่ละตัวเลเวลเท่าไหร่ สูงสุดเลเวล5นะครับผม เรากดดูได้เลยว่าป้าเมย์สนิทกับลุงเลเวล5แล้ว มีอะไรบ้าง นี่ครับ Affinity Bonus ค่าสนิทโบนัสก็จะมี agi บวก 10% dex บวก 15% Luck บวก 10% ระยะออร่าคือ 2 ช่องรอบตัวนะครับ 2 ช่องรอบตัว อย่างที่เห็นหน้านี้ก็จะบอกว่าค่าความสนิทของ 2 ตัวละครนี้อยู่ที่เลเวลอะไรแล้ว สูงสุดเลเวล5นะในตอนนี้ ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ นี่ความสนิทระหว่างป้ากับลุงนะครับ เดี๋ยวดูความสนิทของป้า engelbert เหมือนกันเลเวล5เหมือนกัน โบนัสค่าความสนิทก็คือเหมือนกันนะครับ agi dex Luck นะครับ 10 15 10 นะครับ ถ้าไปดูนี่ฟีน่าเหมือนกันครับ agi 10 15 10 นะครับ ออร่าระยะออร่า2ตัว เอ้ย 2 ช่องรอบตัวละคร โอเค ค่า affinity ค่าความสนิทเพิ่มได้ยังไง ก็เพิ่มโดยการที่เราจัดปาร์ตี้จัด formation อ่ะให้อยู่ในทีมเดียวกัน แล้วก็ลงไปต่อสู้ด้วยกันเรื่อยๆ เดี๋ยวค่านี้มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าค่า affinity เนี่ยเราเอามาใช้ยังไงบ้าง เพื่อให้ทีมเราการเล่นของเราใน PVP และในพวกด่าน EX ที่ยากๆเนี่ยเราจะชิงความได้เปรียบยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจัดทีมก่อนนะครับผม จัดตำแหน่งก่อน ไม่ใช่จัดทีมนะ มา โอเค นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตอย่างนี้อธิบายว่า Aura Affinity เนี่ย 2 ช่องรอบตัวยังไงบ้างนะ นี่นะ เดี๋ยวจัดให้ดูนะ โอเค ถ้าเราวางแบบนี้ครับ ป้าเมย์เรานะ จะไม่ได้ออร่าของค่าสนิท นะจะไม่ได้ออร่าค่าสนิทของ 3 ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ค่าออร่าของค่าความสนิทเนี่ยมันจะอยู่ 2 ช่องรอบตัว 2 ช่องรอบตัวก็นับอย่างนี้ครับ อย่างเช่นลุงนะ เอาลุงนะ 2 ช่องรอบตัวก็คือขึ้น 2 ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง โอเคไหมขวา 2 ช่องก็จะเป็น 1 ช่อง 2 ช่อง ต่อไปทะแยง 2 ช่องก็จะถึงแค่นี้นะ 1 ช่องนับอย่างนี้ 2 ช่อง ฉะนั้น 2 ช่องรอบตัวจะแค่นี้ ตามเมาส์ที่ผมลากแบบนี้ นะครับผม โอเคนะ นี่ป้าเมย์จะไม่ได้ค่าออร่าของค่าความสนิท นะครับ เริ่มตั้งแต่การจัดตัวเลย สมมุตินี่เป็นด่าน EX ที่มันยากๆโหดๆมหาศาลนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป นะครับ เราก็อยู่ที่แผนเราอะนะ เราอยากจะ boost ค่า status ของทีมเรายังไง อยากจะเริ่ม turn ยังไง ก็วางตัวแบบที่คำนึงถึงออร่าค่าความสนิทไว้ด้วยละกัน มันจะได้ boost AGI boost dex boost Luck นะครับผม อย่าลืมนะ AGI เยอะเราก็มีโอกาสเป็นคนเริ่ม turn ได้เหมือนกันนะครับผม ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ ความเร็วก็ยิ่งเยอะเท่านั้นนะ จัดทีมกันให้ดีๆนะ เดี๋ยวแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ เอาป้าเมย์เป็นหลักนะ ตัวละคร1ตัวอย่างเงี้ยป้าเมย์เนี่ยจะได้รับออร่าได้สูงสุดจากแค่ 2 ตัวละครนะ หมายความว่าอย่างนี้ครับ เอาลุง Orlandeau ไปอยู่ใกล้ๆป้าเมย์เอา engelbert ไปอยู่ใกล้ๆป้าเมย์เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยป้าเมย์ จะได้ออร่า agility บวกขึ้น 20% นะครับ dex บวกเป็น 30% luck บวกเป็น 20% สูงสุดแค่นี้ ต่อให้เราเอาเนี่ยลุงกราฟไปยืนใกล้ๆ เห็นไหม ป้าเมย์จะไม่ได้ออร่ามากขึ้น นะครับ จะได้เท่าเดิม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ป้าเมย์นะ นี่ดู AGI แล้วกันนะครับ นี่ป้าเมย์ AGI อยู่ที่ 96 นะครับ ดูสีขาวพอนะ สีเขียวมันเป็นแค่ที่เพิ่มขึ้นเฉยๆ แต่สีขาวตรงนี้ที่หน้าจอเนี้ยมันคือค่าผลรวมทั้งหมดของ AGI ของตัวละครป้าเมย์ ตอนนี้ AGI ป้าเมย์ 96 นะ เราเอาลุงกราฟไปยืนใกล้ๆนะ ดูนะครับ นี่ครับ AGI ป้าเมย์ก็ ไม่เพิ่มขึ้นเป็น 96 เหมือนเดิม นะ เดี๋ยวผมเอาลุงกราฟออกนะครับ เอา engelbert ออกดูนะ นี่ AGI ป้าเมย์เหลือ 91 นะครับ พอเอากลับเข้ามา อุ้ย เอา engelbert กลับเข้ามา AGI หาย <laughs> AGI ป้าเมย์ก็เป็น 96 ผมบอกก่อนนะ ค่าที่เห็น 96 AGI ป้าเมย์อันนี้เนี่ยคือค่า Total ค่าผลรวมทั้งหมดของ AGI ของป้าเมย์ 10% 20% ที่ได้จากออร่าค่าความสนิทอ่ะ มันไม่ได้บวกที่AGI total นะครับ มันไปบวกที่ Basic AGI นะ เคลียร์ก่อนนะ โอเคครับ ฉะนั้นนี่ครับ จัดทีมอย่าลืมนะ ถ้าจะจัดทีม ให้ได้รับออร่าค่าความสนิทอ่ะ เราจัดได้แค่ไม่เกิน 2 ตัวละครนะครับ ที่อยู่ในรัศมีเดียวกันนะ หมายถึงว่ารับได้ไม่เกิน 2 ตัวละครนะ ต่อไปสมมุติผมจัดทีมอย่างนี้ โอเค เริ่มต่อสู้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้อ่ะ ดู turn ทางซ้ายมือ ตอนนี้เนี่ย ป้าเมย์อันดับ 1 อันดับ 2 เป็น Orlandeau อันดับ 3 เป็นลุงกราฟนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ ผม เอาป้าเมย์ มายืนตรงนี้ ถ้าป้าเมย์ยืนตรงนี้ AGI ป้าเมย์จะต่ำกว่า 96 เพราะว่าหลุดจากออร่าของ Affinity นะ ผมเอามายืนทิ้งไว้ก่อนนะ ครับ ต่อไปตา Orlandeau ถ้าเนี่ยดูเธอนะครับ ทางซ้ายนะ ป้าเมย์เราอยู่อันดับ 5 นะครับ ถ้าผมเอา Orlandeau ไปยืนใกล้ๆ อันดับ ของป้าเมย์จะเปลี่ยนไป เห็นไหม นั่นหมายความว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออก หรือแบบเราอยากจะ boost stat อะเราก็เดินตัวละครไปใกล้ๆกันเห็นไหมครับ มันก็จะ boost อย่าลืมนะครับ boost ทีนึงอะไม่ได้พูดแค่ AGI อย่างที่ผมพูดนะ ผมแค่ยกตัวอย่างมาอันเดียวนะ มัน boost AGI นะครับ ความเร็วนะครับ มีส่วนต่อการหลบด้วย ความเร็วในการไล่เวทด้วย แล้วก็ dex ความแม่นยำทั้งเวทและการโจมตีกายภาพนะ แล้วก็ luck จำไม่ได้แล้วคืออะไร ลองดูแล้วกัน หาข้อมูลแล้วกันนะ ไม่ใช่ประเด็นหลักในวันนี้ นั่นแหละ มันจะเพิ่มพรุ่งนี้เห็นไหม มันเพิ่มให้เลย นะครับ ฉะนั้นน่ะ บางครั้งอ่ะ เวลาที่เราเล่น PVP ถึง turn เราตัวละครเราแล้ว เราไม่รู้จะทำอะไร จะเดินยังไง จะไปยืนอยู่ตรงไหนดีอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ PVP หรอก แค่ด่านพวก EX หรือด่านที่มันโหดๆอ่ะ แล้วก็มายืนอย่างเงี้ย เพื่อส่งออร่าค่าความสนิทให้ตัวละคร ที่เรียกว่าอยากจะ boost AGI boost dex boost luck ของมันเนี่ย แล้วก็จับมายืนอย่างนี้แก้ขัดได้เหมือนกัน เห็นนะ ถ้ากลับไปยืนที่เดิมเนี่ย ป้าเมย์ลดและ เห็นไหมครับ อันดับทางซ้ายเนี่ย โอเคไหม มันจะเป็นอย่างนี้แหละ นะ ฉะนั้นนะครับ ก็ ใช้วิธีนี้นะ ในการ boost stat boost AGI เพื่อเร่ง turn ก็ได้เหมือนกันนะ ยิ่ง AGI บวก AGI เข้าไปนะ หนึ่งตัวป้าเมย์ขึ้นมาอันดับ 4 นะ เดี๋ยวลองดูลุงกราฟมานะ เดินถึงเปล่าวะ อ่ะ เอาลุงโด ลุงอ ลุงอยืนตรงนี้ ไปก่อนนะครับ ป้าเมย์อันดับ 4 นะ ตอนนี้เลื่อนมันเลื่อนขยับไปทั้งหมดนะ เป็นลุงกราฟอยู่ตรงนี้ เออ ความสูงเกี่ยวไหมเนี่ย คำนี้ เดี๋ยวเช็คให้ดู ไม่ ตอนนี้ป้าเมย์ agi 96 นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมถอยลงไปก่อน โอเค ตอนนี้ agi ป้าเมย์ 91 ความสูง 1 เนี่ย ก็เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย ความสูงระหว่างลุงกราฟกับป้าเมย์ความสูงต่างกัน 1 ถูกไหม ออร่าของค่าความสนิทก็ยังส่งผลถึงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าผมเอาลุงกราฟมายืนตรงนี้ก็ยิ่ง boost stat เข้าไปอีกนะ เป็นออร่าค่าความสนิทจากลุงกราฟกับ ลุงอส่งผ่านไปถึงป้าเมย์ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับในทางกลับกัน ลุงอ ก็ได้ออร่าจากป้าเมย์ได้ออร่าจากลุงกราฟด้วย นะครับ ลุงกราฟก็ได้ออร่าจากลุงอแล้วก็ป้าเมย์ด้วย นะครับผม ฉะนั้นก็ลองไป พลิกแพลงกันดูนะ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ เรื่องนี้มันอยู่ที่สถานการณ์ตรงหน้า อยู่ที่ factor หลายอย่างนะ อยู่แผนการของเราในการเดินนู่นนี่นั่น ยังไงก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผม อย่าลืมนะ ออร่าค่าความสนิทเนี่ย สูงสุดอะ agi บวก 20% นะ มีผลนะ วางแผนกันดีๆนะ dex อีกเพิ่มเป็น 30% นะ luck อีกนะ เพิ่มเป็น 20% สูงสุดนะ อย่าลืมนะ ไปคิดกันดูดีๆนะ นะครับผม ยังไงก็ขอฝาก Crypto Senpai Channel ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีคำถามสงสัยอะไร นะครับผมก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บาย